มันเสียงคือบักสวมมันนะ
ครับ
ต้อง อัน ตอนม่อนบุคลิก เสียงจังซั่นจังซี่
สำรวจอันไหนเรื่องไหน
ประเมิน ADL ยายครับ ADL คือกิจวัตรประจำวันของยายในระดับใด ยายก็อยู่ในระดับเก่า เก่า บ่แย่ลงแล้วก็บ่สูงขึ้น นะ อันเมื่อเปรียบเทียบกับมื้อแรกนี่ เสียงดีกว่าบ่ยาย
เออ
อันมื้อแรกยายฟังเป็นจั่งใดเนี่ย
มื้อมาร้อง
แม่นแม่น มื้อที่แรก
มื้อที่แรกมาร้องอยู่ไซไม้นี่บ่
แม่นครับ
มันปลงเสียงบ่ทันได้ เพราะว่า อัน มันอยากตื่นเต้นแหน่จักหน่อยอยู่
ครับผม
บาดนี้มื้อสองมา บาดนี้ไคแน่จักหน่อย
ครับ
บาดนี้มื้อ มันมาเรื่องมื้อวันเสาร์นั่น
ครับ
เออ มื้อวันเสาร์นั่นร้องได้ดีอยู่ มื้อคืนนี้ก็ร้องได้ดีอยู่ บัดมันร้องบัดคน มัน บาดนี้ผู้นั่นไปร้องตามนำมัน
ครับครับ
แม่นบ่
แม่นแม่น ก็เลยหลงเนาะ เด็ก เด็กน้อยเนาะ
นั่นแล้วมันบ่ได้ดีกันไปร้องตามนำ
ครับ
เอา แม่รถว่า เอา ว่าคือมาร้องนำ บัดขึ้นบัดใดก็ไปขึ้นนำมัน มันก็หลงมันตัว
ครับ
คันกูอั่นตาดีอยู่ กูสิลงไปบอกอยู่แล้วเมื่อคืนนี้
ครับผม โอ้ มันก็มีแต่ผู้ใหญ่เนาะ ก็เลยบ่กล้าเว้า
นั่นแหละ เออ ผู้ใหญ่ก็จ้าง กูเป็นผู้เฒ่านี่กูสินั่นอยู่เมื่อคืน
มันก็บ่คือผู้เฒ่าไปบอกล่ะ ครับ นี่คือเสียงข้อคิดเห็นเด้อพี่น้องนะครับ หลังจากที่เฮาฝึกเด็กชายธีรพัฒน์ เลิศฤทธิ์นะครับ หรือว่าน้องแซนนะครับ โอ้ บ่แม่น เด็กชายธนพัฒน์ เลิศฤทธิ์ หรือว่าน้องแซนนะครับ ผู้ที่เขาประกวดนะครับ ร้องเพลงเนาะ ผลเป็นจั่งใดก็ยังบ่ฮู้ดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ส่งกำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณยายเด้อครับ เด้อกับตาเด้อนะครับ สำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ